วราพรกลับมาแล้ว กลับมาคุยคนเดียวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้วราพรกำลัง จะ ทำอาหารอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องแนะนำกันก่อนนะคะ ว่าวราพรนะคะ เอ่อชอบชอบไลฟ์ <laughs> ทำแล้วทำแล้วชอบแล้วก็สนุกดีค่ะ ตอนนี้ก็เลยเอ่อ มาทำต่อ เฮ้ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนดูนะ เอาจริงๆตั้งแต่ที่ไลฟ์มานะคะ ก็ไม่มีคนดูเลย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันนะครับ อันนี้วันนี้วราพรจะทำ นะคะ เอ่อต้มจืดไก่นะคะ อันนี้เราก็ นี่ค่ะ เติมน้ำลงไปในหม้ออย่างนี้นะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปในหม้ออย่างนี้ค่ะ อันนี้หม้อเบอร์อะไรเนี่ย เอ่อ บลูคือกันบลูว่าหม้อเบอร์ยังแต่ว่ากะ เอาเลยแล้วกันนะคะ ก็ใส่น้ำสักประมาณครึ่งหม้อค่ะ กะเอาเด้อ นี่เป็น น้ำครึ่งหม้อนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นเนื้อไก่ที่ เอ่ออันนี้เป็นเนื้อไก่ที่ เหลือมาจากเมื่อคืนอุ้ย มีคนเข้ามาดูฉันแล้ว ใครอะ <laughs> ดีใจมากสวัสดีนะคะ อันนี้เป็นไก่ที่ดู เอ้ย ไม่ใช่ที่เหลือจากเมื่อคืนนะคะ ก็เลยเอามาฉีกว่าจะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะแวบแรปสักอย่าง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ เดี๋ยวจะเอา อ่า อันนี้ค่ะ มา ห่อ เออมีคนถามมาแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะทำเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อต้มต้มจืด ทำต้มจืดค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู แล้วก็จะทำอันนี้ อันนี้แหละค่ะ สองอย่าง อันนั้นก็คือเดี๋ยวเราเตรียมน้ำแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็น บ้านก็จะรกๆหน่อยนะคะ เดี๋ยว เอาช้อน เอาช้อนไปแอบกัน เดี๋ยวต้มจืดเราเราก็จะทำง่ายๆนะคะ เราก็จะมีมะเขือเทศนะคะ โอ้ย กว่า จำบักหุ่งเหรอคะ อันนี้ต้องเป็นคนรู้จักแน่ๆเลย แต่ว่าใช้นามแฝงใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะตำอยู่จ้าบักหุ่งนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทันตำ มื้อนี้ก็สิเฮ็ด สิเฮ็ดต้มจืดก่อน โอเค โอ้ยขอบคุณนะคะ อุ้ยฉันเหมือนเป็น <laughs> เล่นกันอยู่สองคน เหมือนเป็นคนดังเลยใช่ไหมคะ วราภรณ์ชวนชมขอบคุณมากเลยนะคะ ก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับการทำต้นไม้แล้วก็ กับเด็กๆอะค่ะ เด็กๆ แต่ว่า ครอบครัวก็มีคุณตาคุณยายบ้างนะคะ ส่วนคุณสามีก็ไม่ค่อยออกสื่อนะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกับข้าวกัน จริงๆเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวนะคะ อยากจะทำ เอ่อ อยากจะถ่ายวิดีโออะไรประมาณนี้ แต่ว่าเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดวิดีโอบ่เก่ง เฮ็ดวิดีโอบ่เก่ง นี่ อันนี้ต้มจืดเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไก่ ไก่จะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้เนาะ ไก่จะใช้ ใช้ ใช้เป็นส่วนไหนก็ได้นะ เมื่อกี้จะ จะพูดภาษากลางนะคะ แต่ว่าจะเป็นพูดภาษาลาว พูดภาษาอีสานนะคะ จริงๆเราเป็น เป็นคนอีสานค่ะ เราได้ทั้งภาษาอีสานแล้วก็เราได้ทั้งภาษากลาง นะคะ ขอให้พูดรู้เรื่องเนาะ เออ แต่เคยตั้งแต่ทำวิดีโอมาเนี่ย มี เคยมีโดนด่าอยู่คลิปนึง เขาบอกว่า เอ่อ อ๋อ ไอ เอ่อ เอาอย่าง เราอยู่ใน YouTube ก็น่าจะได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองทำ <laughs> ขอบคุณค่ะ หมายถึงให้ดาวน่ะเหรอคะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ วราพรทำ วราพรทำแบบสนุกสนุกเนาะ ทำแบบสนุกสนุกค่ะ แต่จริงๆจะอยากเน้นทำต้นไม้นั่นแหละค่ะแต่ว่าก็ทำทำงานประจำไปด้วยเนาะก็จะแบบว่า เหมือนกับว่า บางทีก็หยุดทำไปบ้างอะไรบ้างแต่ก็แต่ก็ทำจริงๆพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำตลอดนะคะ พวกต้นไม้ทำตลอดเพราะชอบชอบอยู่กับสวนอยู่กับอะไรแต่ว่าก็ เออไม่ไม่ไม่ค่อยได้ลงแล้วก็เหมือนกับปีที่แล้วนะคะ แทบจะไม่มีวิดีโอเลยเพราะว่านิ้วหักทำทำงานหนัก ก็ไม่ยกยกของไม่ค่อยไหวจ้ะ ยกของไม่ค่อยไหวแต่ก็ยังยังปลูกยังทำอะไรอยู่เกี่ยวกับดอกชวนชมชอบมาก ก็ เราก็จะใส่ประมาณนี้มะเขือเทศอันนี้เออไม่อย่างหัวหัวไชเท้าบ่ หัวไชเท้าแล้วก็แบบ แล้วก็บักมันฝรั่ง ต้มแบบเปื่อยๆเนาะ ดูในครัวก็จะอ้วนๆนิดนึง แต่ว่าก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาชมตอนนี้ผู้ชมไม่อยู่แล้ว <laughs> ก็ดีใจ ค่ะเดี๋ยววันหลังก็ค่อยมาเล่นกันใหม่เนาะ ขอบคุณมากคุณเป็นคนดู คนแรกค่ะมีอยู่สองคนคนหนึ่งไม่ไม่ประสงค์ออกนาม <laughs> เดี๋ยวเราวราพรจะทำสักสิบนาทีนะคะเดี๋ยวก็จะไปแล้ว หัวไชเท้านี่ก็ เอาเป็นตอนใหญ่ๆหน่อยคือเราแบบไม่ได้เน้นว่าปกติก็ไม่ใช่คนกินผักเท่าไหร่นะคะเขาจะเน้นแบบ ที่บ้านก็จะเน้นแบบทำเป็น ต้มจืดอะไรประมาณนี้เนาะ สดน้ำแซ่บๆแต่เดี๋ยววันหลังจะตำบักหุ่งกันนะคะ อันนี้เรา เอ่อ ไก่ไม่เยอะอย่างเงี้ยไก่ประมาณสิบชิ้นอย่างเงี้ยเราใส่ หอมแค่ครึ่งเดียวพอนะคะ แต่ว่าอีบักหัวไชเท้าเมื่อกี้ใส่ไปเยอะเลย แซ่บ แล้วก็มันฝรั่งหนึ่งหัวค่ะไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้เวลา เวลาต้มก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราอีกจะแป๊บหนึ่งอะสักสิบกว่านาทีเดี๋ยวเราก็จะหยุดไลฟ์แล้วนะคะแต่ว่าตอนที่ กำลังจะสุกตอนที่สุกน่ากินแล้วตอนนั้นเดี๋ยวจะลงไว้ในช็อตนะคะ ตอนแรกก็นึกว่าเวลาไลฟ์ไปนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไม่เหมือนกับว่าคนติดตามน้อยอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ไลฟ์เหมือนไม่ค่อยมีคนดูหรือเปล่า อันนี้เราก็คิดไปเองเนาะ แต่จริงๆก็มีก็มีคนเข้ามาดูอยู่ ก็มีมันฝรั่งนะคะ เราใส่มันฝรั่งเข้าไป อ้าวลืมบักแครอทเดี๋ยว นี่ค่ะ เราจะมีบักแครอทด้วย ใส่ไปประมาณอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้เห็นมันหน้าตาแบบว่าใส่แบบเป็นแบบโคโลเคเลเนาะ แต่จริงๆมันอร่อยนะคะ ต้มออกมาแล้วมันก็จะหวาน อืมต้มมามันจะเป็นออกรสชาติหวานๆ แต่ว่ามันเฮาบ่ต้องใส่ผงชูรสเลยเฮาก็ต้มใส่แต่ แต่ผักกับไก่ กับเกลือจ้ะ ก็จะมีขึ้นช่ายด้วยนะคะ บอลอถ้าขึ้นช่ายมันเหลืออยู่ในตู้เย็น วราพรก็จะไอ้นี่ หัวฉันหยองมากแล้วหน้าฉันก็มันมากค่ะ ไม่เป็นไรนะ อันนี้สภาพจริงๆตอนที่เราอยู่บ้าน แต่จริงๆวันนี้ก็คือว่าไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆนะ วันนี้ก็คือมีกิจกรรม เอ่อ ซื้อ ไปติดตั้งแอร์ให้คุณตานะคะ ก็อยู่อยู่คนละหลังกับตาคองเนาะ ก็ติดตั้งแอร์ให้คุณตากับคุณยายนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเพื่อนต่อต้านนะคะ เพื่อนจะไม่ยอมติดติดเพื่อนบอกว่า เออว่าเอาดอกซูเออมันพออยู่ได้อยู่ ปีนี้สงสัยนางจะร้อนมากค่ะ นางก็โอเคโอเคว่าสั่น ก็จะหั่นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เกลือเนี่ย อันนี้เป็นช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยช้อนชานึง ใส่เกลือไปเลยช้อนชาหนึ่ง มาดูค่ะ หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้ แท้แดง นี่ค่ะ ปั๊บ เดี๋ยวเราก็จะ ติดแก๊สเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะปิดไลฟ์กันตรงนี้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้มอีกนิดนึงเอาไก่ลงไปนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะกินละ ดูหน้าวราพรค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ